สวัสดีค่ะ พบกับ All About Cactus Channel by Anne กันอีกครั้งนะคะ ช่องนี้ก็เป็นช่องทางที่เพื่อนๆสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลการเลี้ยงแล้วก็แนะนำแคคตัสใหม่ๆนะคะ ทั้งไม้อวบน้ำแล้วก็แคคตัสด้วย แต่วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของแมลงที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของแคคตัสค่ะ นั่นก็คือเจ้าเพลี้ยหอย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันมีวงจรชีวิตยังไงนะคะ และเราจะมีวิธีการกำจัดมันได้อย่างไรค่ะ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่ทุกคนอยากรู้นะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปชมนะคะ รบกวนกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เขาจะได้กริ๊งเตือนนะคะว่าขณะนี้มีคลิปใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ เชื่อว่าคนเลี้ยงแคคตัสเกือบจะแทบทุกคนเลยนะคะ คงจะต้องเคยเจอกับเจ้าเพลี้ยหอยนี้ แต่ถ้าใครไม่เคยเจอเลยนี่ต้องโอ้โหซูฮกเลยค่ะ นับว่าเป็นคนที่มหาอมตะโชคดีนิรันดร์กาลเลยค่ะ เจ้าเพลี้ยหอยมันคืออะไรเหรอคะ มันก็คือแมลงปากดูดชนิดหนึ่งนะคะ ถือได้ว่าเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของแคคตัสเลยค่ะ เขามีชื่อทางวิทยาศาสตร์นะคะ เรียกกันว่าคอกคอยเดียค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นตัวเล็กๆนั่นไหมคะ นั่นล่ะค่ะ ตัวอ่อนเขานะคะที่วิ่งไปมานะคะ ค่ะลักษณะของตัวเมียเนี่ยนะคะ จะกลมแบน คล้ายๆหัวเข็มหมุดที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ตัวเขาจะเป็นสีขาวนะคะ และเขาจะสามารถวางไข่ได้ครั้งละประมาณ 50 ฟองเลยค่ะ ส่วนเจ้าตัวผู้จะมีลักษณะเป็นแท่งสีขาว เขาก็จะสร้างไข่นะคะ เป็นเกราะหุ้มตัวเอาไว้เพื่อความปลอดภัย เจ้าตัวผู้นี่จะไม่เคลื่อนที่นะคะ จะอยู่กับที่เลย เดี๋ยวเรามาดูวงจรชีวิตกันนิดนึงนะคะ เจ้าตัวอ่อนเนี่ยนะคะ พอเขาออกจากไข่ อย่างที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เขาจะมีขาก่อนค่ะ ก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไวเลย เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเคลื่อนไปอยู่ที่ต้นอื่นที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ เราจะมองเห็นเขาอยู่ตามผิวของแคคตัส แต่พอเขาลอกคราบแล้วเนี่ยนะคะ ขาเขาก็จะหดหายไป แล้วก็จะเริ่มทำร้ายแล้วค่ะ คราวนี้จะเจาะดูดอย่างเดียวเลยนะคะ เขาก็จะขับสารเคมี มีลักษณะคล้ายขี้ผึ้ง สีน้ำตาลเป็นเกราะหุ้มตัวเอาไว้ เราก็จะเห็นแบบที่เป็นแบนๆเนี่ยนะคะ เกราะเนี่ยจะมีขนาดประมาณ 3-5 มิลค่ะ ในช่วงนี้ก็จะไม่เคลื่อนตัวไปไหนเลยนะคะ เจาะดูดอย่างเดียวนะคะ เจ้าเพลี้ยหอยเนี่ยนะคะ เราจะพบได้มากบริเวณ ใต้ขนปุยนะคะหรือตุ่มน้ำเนี่ยถ้ามีเราเรียกว่าอยู่กันทุกตุ่มน้ำเลย หรือบริเวณโคนต้นด้านที่เรามองไม่เห็นค่ะ อย่างเช่น เวลาเราพลิกกลับมาเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าด้านที่มันไม่ได้อยู่ในสายตาเนี่ยจะมีเยอะมากเลย เราจะพบมากในกลุ่มของโอปันเทียนะคะ จิมโนคาลิเซียม ดิสโกแคคตัส เมโลแคคตัส และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ น้ำเลี้ยงเยอะมากเขาชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบางทีตอของเราเนี่ยเสียไปนะคะ ก็เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้แหละค่ะ ตัวดีเลย และพอเรากำจัดเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ยังจะทิ้งร่องรอยให้เราเจ็บใจอีก นะ แคคตัสของเราก็จะมีผิวกลายเป็นสีเหลืองๆ ซึ่งแก้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องปล่อยไปอย่างนั้นแหละค่ะ การกำจัด เพลี้ยหอยเนี่ยก็ทำได้ หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะใช้สารชีวภาพหรือการล้างน้ำธรรมดานะคะ หรือใช้สารเคมี ส่วนมากถ้าเป็นสารเคมีก็จะใช้พวกพอสนะคะ หรือสาร คาร์โบซัลแฟนเนี่ยนะคะ หรือ เมลาไทออน นิโคตินซัลเฟต ก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะคะ แล้วก็มีอื่นๆอีกหลากหลายเลยที่มีวางจำหน่ายกันในปัจจุบันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยในการที่จะกำจัดเพลี้ยหอยนะคะ ขั้นแรกเลย ก็ควรจะต้องแยกต้นที่เป็นก่อนนะคะ เอาออกมาให้พ้นบริเวณต้นอื่นๆเลยค่ะ เพื่อกันการลุกลามนะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าตัวอ่อนเขาสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็เมื่อกำจัดเรียบร้อยแล้ว ก็ควรที่จะต้องเปลี่ยนดินด้วยนะคะ เพราะว่าในดินอาจจะมีไข่หรือตัวอื่น ตัวอ่อนซ่อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาดินทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดาย กระถางเองก็ต้องเอาออกมาล้างแล้วก็พ่นยาตากแดดสัก แดดสองแดดนะคะ เพื่อเป็นการป้องกัน ค่ะ สำหรับการ กำจัดนั้นก็มีทั้งลักษณะที่เป็นมากเป็นน้อย ถ้าเป็นน้อยก็อาจจะใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ ขัดออกก็ยังได้เลยนะคะ หรือเอาแปรงขัดออกแล้วก็พ่นน้ำยา จะเป็นสารชีวภาพหรือจะเป็น สารเคมีก็แล้วแต่นะคะ แต่วันนี้จะนำเสนอ วิธีที่ง่ายที่สุดปลอดภัยที่สุดนะคะ โดยการใช้แชมพูกำจัดเห็บสุนัขนี่แหละค่ะ เนื่องมาจากว่าได้ไปพบลูกศิษย์นะคะ ซึ่งเป็นสัตวแพทย์ น้องเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์ไม่ลองใช้ดูล่ะคะ ในเมื่อเห็บมันก็เป็น แมลงปากดูดเหมือนกัน แล้วก็เชนการ์ดเนี่ยสามารถที่จะฆ่าตายได้ก็น่าจะไปลองใช้ ก็เลยมาลองใช้ดูค่ะ ปรากฏว่าได้ผลดีจริงๆด้วย แล้วก็ประหยัดเงินนะคะ เพราะว่าขวดหนึ่งก็ใช้ไปได้นานทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าใช้ยังไง นี่เลยค่ะ พระเอกของเราในวันนี้นะคะ เชนการ์ด จะใช้ เบอร์ไหนก็ได้นะคะ ของสุนัขตัวไหนก็ได้หมดเลย ค่ะ ขวดละ 75 บาทนะคะ พอได้มาแล้วเราก็เอามาผสมน้ำค่ะ การผสมน้ำนี้คือผสมเข้มข้นหน่อยนะคะ ค่ะ เราก็บีบลงไปเลยค่ะ กะเอานะคะ ไม่มีสัดส่วนอะไรแน่นอนหรอกค่ะ กะว่าเข้มข้นพอใช้ได้ เขย่าแล้วเป็นฟองก็ใช้ได้นะคะ ใช้ฟอกกี้ธรรมดานี่เลยค่ะ แต่ฟอกกี้ตัวนี้หัวฉีดไม่ค่อยจะดีนัก มันจะไม่ค่อยเป็นฝอยเท่าไหร่ ค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าเขานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ฉีดไปเลยค่ะ ตรงที่มันมีเพลี้ยหอยเนี่ยค่ะ มันไม่ออกเป็นฝอย ค่ะ ฉีดให้ทั่วเลยค่ะ ตั้งแต่ ยอดลงมาจนถึงโคนเลยนะคะ แล้วก็ตามตุ่มน้ำทุกตุ่ม เราเห็นอย่างเนี้ยนะคะ ปรากฏว่า มีซ่อนอยู่ตามตุ่มน้ำเยอะทีเดียว เวลาที่พอแห้งแล้วเราขูดออกมานะคะ เราจะเห็น อันนี้เป็นตอสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่ง ได้กราฟหางลิงเอาไว้ ปรากฏว่า เนี่ยค่ะ ถูกเจ้า Scale Insect นะคะ หรือเพลี้ยหอย มารบกวนเนี่ย ด้านในนะคะ ด้านนี้จะเยอะเลย เพราะว่าเจ้า หางลิงเนี่ยเขาบังไว้ ทำให้เรามองไม่เห็นนะคะ จะยกหางลิงขึ้นก็กลัวจะหลุดนะคะ ก็ ฉีดแทรกเข้าไป ใช้เวลาไม่นานนะคะ เราทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงเขาก็แห้งแล้วล่ะค่ะ แล้วทดลองแล้วปรากฏว่าผิวของแคคตัสก็ไม่เสียด้วยนะคะ ผิวจะ สวยเลย นะคะ ทั่วถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เขา แห้งค่ะ เนี่ยค่ะ พอแห้งแล้วนะคะ เรามาแค่สะกิดเบาๆนะคะ เขาจะหลุดออกมาเห็นไหมคะว่า ตัวเนี่ยจะแห้งไปเลย บีบออกมาก็จะไม่มีเลือดไม่มีอะไรแล้ว แสดงว่าตายสนิทเลยนะคะ นะคะ เอาเล็บ ดันเบาๆก็จะหลุดออกมาได้ เนี่ยค่ะ ตาย เรียกว่าตายยกรังเลยค่ะ ไม่รอดเลย นะคะ จากนั้นเราก็เอาแปรงสีฟันก็ได้นะคะ หรือพู่กันก็ได้ ก็ปัดปัดปัด นี่เห็นนะ จากตุ่มน้ำ ออกมาเยอะเลย ตอนที่เราฉีดเราก็จะมองไม่เห็นนะคะว่ามีเพลี้ยอยู่ที่ตุ่มน้ำ แต่พอเขาตายเนี่ย เขาก็จะหลุดออกมา บริเวณโคนก็จะเยอะหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะติด พู่กันออกมาเห็นไหมคะ ตัวแห้งสนิทไปเลย ตายจริงๆ แล้วก็ไม่เหม็นด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ด้วย ก็ไม่ต้องสวมถุงมือนะคะ เนี่ยค่ะ แห้งหลุดออกมาหมดเลย ติดอยู่ที่พู่กันเลยนะคะ เพื่อนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันไม่ตกลงไปที่โคนต้น ไม่มีตัวอ่อนในนั้นเหรอ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือควรจะเปลี่ยนดินด้วย อันนี้ก็หลังจากที่เสร็จแล้วก็จะเอาออกไปนะคะ แล้วก็ ไปล้างรากด้วย แล้วก็เปลี่ยนดินใหม่ค่ะ นี่ก็เป็นต้นที่ ฉีดไปพร้อมกันนะคะ เห็นนะคะ สะอาดเลย ทีแรกเลยบนหน่อเล็กๆเนี่ยค่ะ โอ้โห ขาวจั๊วะแน่นไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้พอเอาพู่กันปัดออกไปก็เขียวสะอาดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปัดออกไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ สะอาดสดใส เดี๋ยวก็ค่อยเอาไปเปลี่ยนดินนะคะ แล้วก็ปลูกต่อไปได้ คราวนี้หางลิงก็จะ งดงามแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ตอก็ยังอยู่ได้ดีนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ลองใช้ดูนะคะ รับรองผลเลยค่ะ ต้นแคคตัสของเราไม่ตายแน่นอนค่ะ หรือถ้าใครมีวิธีอื่นๆนะคะ ลองเสนอแนะมาด้วยนะคะ จะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ วันนี้ขอสวัสดีไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ